Distance traveled on foot ก็คือระยะทางที่เราใช้เท้าเดินนะคะ วิธีการทำง่ายๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆยิ่งเดินทางด้วยเท้าเป็นระยะทางไกลเท่าไหร่นะคะ ความก้าวหน้าในการทำ quest นี้ก็จะเยอะขึ้นเท่านั้น อันนี้นี่อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสมันก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเสร็จเอง เพราะว่ายังไงยังไงเราก็ต้องเดินทางด้วยเท้าอยู่แล้วถูกไหมคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support กันผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของร้านค้าก็จะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None นะคะ จากนั้นก็กดไปเลย แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายนะคะ แล้วก็กด Accept พอกด Accept แล้วก็จะเห็นว่าทางด้านขวาล่างมันจะขึ้นชื่อ Creator ที่เพื่อนๆ support ซึ่งก็คือทรายนั่นเอง หรือก่อนซื้อสินค้านะคะ ก็จะมีการบอกว่าการซื้อสินค้าในครั้งนี้จะไปช่วย support Creator คนไหนค่ะ